ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ พนักงานสัมภาระตามโรงแรมเรียกได้สองอย่างครับ คือ porter หรือ bellboy ผมจะสะกดให้นะครับ porter คือ P O R T E R ออกเสียงว่า porter ส่วน bellboy คือ B E L L แล้วก็ B O Y bellboy หน้าที่ของตำแหน่งนี้คือหิ้วกระเป๋าของแขก และพาแขกไปที่ห้องพักนะครับ หลังจากแขกกรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ พนักงานต้อนรับจะยื่นกุญแจห้องและพูดทำนองว่า I'll call the porter to take you to your room. อีกครั้งหนึ่งครับ I'll call the porter to take you to your room. ผมจะเรียกพนักงานสัมภาระเพื่อพาคุณไปที่ห้องพัก หรืออาจจะเรียกสั้นๆว่า I'll call the bellboy. I'll call the bellboy ครับ มีความหมายว่าผมจะเรียกพนักงานสัมภาระให้ ในประโยคนี้นะครับเขาอาจจะใช้ porter ก็ได้ครับ I'll call the porter ความหมายเดิมครับ และถ้าคุณเป็น bellboy หรือ porter ก็สามารถพูดคุยกับแขกขณะพาไปที่ห้องพักได้ไหม คงแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่เรื่องนี้เราจะมาพูดกันคราวหน้าดีกว่า ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ